วันนี้ผมก็จะมา รีวิวฉลามที่ผมมีทั้งหมด ในเกม Hungry Shark Evolution โย Yeah yeah What's up ทุกคน โอเค ตัวแรกคือฉลาม ฉลามปีศาจ อันนี้ผมใส่เป็นสัตว์เลี้ยงปีศาจนะ กับฉลามไฟ ส่วนหมวกผมใส่เป็นมงกุฎนะทุกคนนี่มงกุฎ ที่ปิดตาผมก็ใส่เป็นโจรใจหยาด เอ้ยโจรสลัด <laughs> โจรใจหยัด แล้วอันนี้คืออะไรวะ ซ่อมนะทุกคน อ่านทุกคนนี่เลย อันนี้คือแหวนนะทุกคน อันนี้ผมใส่เป็นเครื่องจักรกลนะ อันนี้คือเครื่องบินขึ้นฟ้า ผมใส่เป็นเครื่องแล้วก็พลุ ต่อไปคืออันนี้ อันนี้คือกอดซิลล่า อันนี้คือกอดซิลล่านะ กอดซิลล่าก็ประมาณนี้นะทุกคน ตัวต่อไป เป็นฉลามตัวสุดท้ายนะทุกคน <laughs> แต่ว่าถ้ามันเลื่อนขั้นเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นตัวสุดท้ายนะไอ้ตัวนี้ ต่อไปคือตัวปลาหมึก ที่ผมชอบเล่นสมัยก่อน อันนี้คือฉลามปลุกพลังตัวใหม่เช่นกัน ฉลามกินเหม็น เพราะมันระเบิดตดตัวเองได้ เนสซีนะทุกคน อันนี้ความสามารถนี้ผมชอบมากเลยนะ เพราะว่ามันสามารถว้าไปฟึบฟึบฟึบไปไหนก็ได้
นี่นะคะเป็นแซนด์วิชแฮมชีสแล้วก็จะแกะให้ดู ไม่ไหวมั้งเนาะลองกัดคำหนึ่งนะ
อันนี้คือฉลามปลุกพลังตัวเก่าอ่ะ ตัวเก่า
เย็นมากอะค่ะ มันดูเย็นมาก และกินก็เป็นไง
อ่า ฉลามตัวใหม่เออ
ลองแซนด์วิชแฮมชีส
ก็ดูอร่อยนะครับ
ตอนเด็กๆแม่ก็ทานอย่างนี้แหละ มันก็คิดว่ามันก็จะอร่อยนะครับ
อันนี้คือตัวไดโนเสาร์นะทุกคน ผมเอาเป็นลายนี้เพราะมันสวยเลย อันนี้คือปลาวาฬ
นี่อร่อยมากๆเลยนะครับ อืมแล้วก็ทำ challenge นี่ได้แน่ครับ ก็ happy กินแล้วก็อร่อยมีความสุขเลยใช่ไหม อืม โอเคผ่าน เย้โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำตามแม่ครับ เริ่มครับ เดี๋ยวเราจะไปทำแซนด์วิช
อ่ะทุกคน
ชีสเหมือนกัน
อันนี้ลายนินจาเท่ดิ
ทานแบบเย็นแม่โบทานแบบ
อันนี้คือฉลามปลุกพลังตัวใหม่ ฉลามเสือนะทุกคนอย่าฮู้
ก่อนเนี่ยพ่อหลุยเขาซื้อขนม
ตัวต่อไปอันนี้เลย
แฮมมาเราไม่ได้ซื้อชีสเมื่อกี้แม่โบซื้อชีสมา นี่ทานเนยชุ่มฉ่ำเลยอ่ะ วันวันหนึ่ง
อันนี้คือฉลามเกาะนะทุกคน มันมีเกาะ เกาะท่วมตัวเลย ตัวนี้ไม่ได้ใช้บ่อย <laughs> อันนี้คือฉลามปลุกพลังตัวเก่า
มีบางคนอยากกินป่ะ อยากกินอยากกินเข้าไปดมใกล้ๆ ไม่อยากจะ หอมกว่าแบบเย็นเยอะเลยป่ะ
ผม <laughs> ผมตลก ผมตลกฟันมัน ผมเป็นอะไรวะเนี่ย ตลกฟัน <laughs> เป็นฉลามปลุกพลังของฉลามหัวค้อน ตัวต่อไปคือฉลามขาว
ของแม่โบนะคะ
ขาวหรือเปล่าวะ <laughs> น่าจะขาวมั้งหรือ อะไรไม่รู้นั่นแหละ
เอสมาเอสมาเอสมา
อันนี้เมกาโลดอน เออ
ไปชุ่มฉ่ำชีสโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเรา
เมกาโลดอน
โอเคนะคะตอนนี้เราก็
อ่านี่ไงฉลามขาว
เดี๋ยวเราจะไปหา
อันนั้นเมกาโลดอนนะทุกคน โลดอลโลดอล อันนี้คือฉลามขาวตัวจริง อันนี้เป็นฉลาม อะไรไม่รู้ อันนี้ฉลามตัวเริ่มแรก ไปฉลามตัวพิเศษก่อนเลย อันนี้คือฉลามสายฟ้า สายฟ้าฟาด นี่
ต้องรอดูใช่ไหมต้องรอดูแล้วก็เนี่ยเขาพยายามหาของ
อันนี้คือฉลามสายฟ้านะทุกคน ส่วนอันนี้คือฉลามน้ำแข็ง ส่วนอันนี้คือฉลามหุ่นเหล็ก ส่วนอันนี้คือฉลามไฟ อันนี้ผมชอบเพราะมันเท่มาก ตัวนี้ผมก็ชอบเหมือนกันมันสามารถทิ่มแทง
ตัวอื่นสั่นได้ป่ะ สั่นไม่ได้ได้ทุกตัวนี่ลูก
อันนี้คือปลาโลมามั้ง
เป็นแบบของสะสมใช่ไหมลูกครับแต่สิ่งที่ หาอยู่มันเป็นแบบรูปไหน
อันนี้คือฉลามผี ที่มันสามารถทะลุสิ่งของได้ตัวนี้ผมชอบ อันนี้คือฉลาม
ไม่ชอบเหรอแบบนี้เหรอ ไม่ชอบแบบนี้ใช่ไหม อยากเอา แต่เอาฟอร์ดไนท์ไม่มี
อันนี้คือตัวกิ้งก่า มันสามารถแลบลิ้นแงบแงบแงบได้อะ อันนี้คือฉลามหมาป่าตัวสุดท้ายเลย อันนี้โหดมากบอกเลย ก็บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็ โอเคนะ ก็บ๊ายบายครับ